รามเกียรติ์มีเค้าโครงจากวรรณคดีอินเดีย คือมหากาพย์รามายณะ ซึ่งเป็นหนึ่งในมหากาพย์ฮินดูโบราณ เป็นมหากาพย์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นเรื่องราวเหนือกาลเวลา ที่เชื่อมโยงตำนาน การผจญภัย และจิตวิญญาณเข้าด้วยกัน มหากาพย์นี้เรียบเรียงโดยฤาษีวาลมิกิ ชาวอินเดีย แต่งขึ้นเป็นภาษาสันสกฤตเมื่อประมาณ 2,400 ปีเศษ เล่าการเดินทางอันศักดิ์สิทธิ์ของพระราม นางสีดา และพระลักษณ์น้องชายผู้ภักดี เต็มไปด้วยคำสอนอันลึกซึ้ง รามายณะหรือรามเกียรติ์ สำรวจแนวคิดเรื่องหน้าที่ เกียรติยศ การเสียสละ และชัยชนะของความดีเหนือความชั่ว ในวิดีโอนี้เราจะมาสำรวจตัวละครต่างๆในรามเกียรติ์ และการที่ตัวละครเหล่านี้เป็นตัวแทนด้านต่างๆของร่างกายมนุษย์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของคุณลักษณะต่างๆ ทางสรีรวิทยาและจิตวิทยา พระราม มหาเทพผู้ทรงความกล้าหาญ ยุติธรรม จากมหากาพย์เรื่องรามายณะ ที่ชาวไทยรู้จักกันในชื่อเรื่องรามเกียรติ์ เป็นตัวเอกของเรื่อง พระรามถือว่าเป็นพระนารายณ์อวตาร เมื่อครั้งพระนารายณ์อวตาร บัลลังก์นาคและเทพอาวุธก็ตามลงมาด้วย โดยสังและบัลลังก์นาคเป็นพระลักษณ์ จักรเป็นพระพรต คทาเป็นพระสัตรุด พระลักษมีมเหสีของพระนารายณ์ก็มาเป็นนางสีดา พระรามมีกายสีเขียว สามารถปรากฏร่างเป็นพระนารายณ์มีสี่กรได้ อาวุธประจำพระองค์คือศร ซึ่งเป็นอาวุธวิเศษที่ได้ประทานมาจากพระอิศวร ตัวละครพระรามหมายถึงจิตวิญญาณ The Soul หรือ The Self ในมนุษย์ เขาเป็นสัญลักษณ์ของความชอบธรรม คุณธรรม และความเป็นมนุษย์ในอุดมคติ ชื่อของพระรามมาจากคำภาษาสันสกฤตว่า รามา ซึ่งแปลว่าความสุขหรือ bliss สิ่งนี้สะท้อนถึงสภาวะสูงสุดของความสุขและความพึงพอใจที่มนุษย์แสวงหาและต้องการบรรลุ นางสีดา เชื่อว่าคือพระลักษมี มเหสีของพระนารายณ์ อวตารลงมาเกิด เพื่อเป็นคู่ครองของพระราม ตามบัญชาของพระอิศวร นางสีดาเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ ความจงรักภักดี และความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เธอเป็นตัวแทนของหัวใจหรืออารมณ์ของมนุษย์ ชื่อสีดามาจากคำภาษาสันสกฤต ซึ่งแปลว่ารอยไถ เป็นสัญลักษณ์ของพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์ หรือคุณสมบัติหล่อเลี้ยงของหัวใจ ที่ช่วยให้ความรักและความเมตตาเติบโตขึ้น หนุมานเป็นพญาวานรที่เป็นทหารเอกของพระราม มีผิวกายสีขาว มีกุณฑลหรือตุ้มหู ขนเพชร เขี้ยวแก้ว หาวเป็นดาวเป็นเดือน หนุมานเปี่ยมไปด้วยศรัทธาต่อพระราม แสดงถึงความแข็งแกร่งและความว่องไวของร่างกายมนุษย์ เขาแสดงถึงพลังแห่งจิตใจและความสามารถในการเอาชนะอุปสรรค และแสดงถึงความเข้มแข็งและความมุ่งมั่นในการเผชิญกับความท้าทาย และทำผลงานอันยอดเยี่ยม นอกจากนี้หนุมานยังหมายถึงลมหายใจ ซึ่งภายใต้อาสนะหรือการฝึกทางจิตวิญญาณ สามารถทำให้จิตใจสงบลง และเผยให้เห็นจิตจักรวาล หรือ Universal Consciousness ในหัวใจ เป็นสัญลักษณ์ของการรวมกันของพระรามและนางสีดา หรือพระเจ้าในหัวใจ พระลักษณ์ พระอนุชาของพระราม คือพญาอนันตนาคราชที่ประทับของพระนารายณ์มาเกิด มีกายสีทอง เป็นสัญลักษณ์ของความตระหนักรู้และความตื่นตัว เขาเป็นตัวแทนของจิตใจและบทบาทของมันในการรักษาร่างกายให้สมดุลและมีโฟกัส ชื่อพระลักษณ์มาจากคำภาษาสันสกฤต แปลว่าผู้มีเครื่องหมายอันเป็นมงคล หรือผู้มีลักษณะดี นี่แสดงถึงการมีคุณสมบัติที่เป็นมงคลอยู่ในจิตใจ เช่น ความเอาใจใส่ ความชัดเจน และความสามารถในการแยกแยะระหว่างสิ่งถูกและสิ่งผิด ท้าวทศรถ พระบิดาของพระราม ท้าวทศรถครองราชสมบัติมานานหลายปี แต่ยังไม่มีโอรส จึงได้ตั้งพิธีขอโอรส มีฤาษีกะไลโกฏเป็นประธาน ฤาษีกะไลโกฏได้ไปเฝ้าพระอิศวรทูลว่า โลกมนุษย์เกิดยุคเข็ญ เพราะพระเจ้าทั้งสามประสาทพรแก่พวกยักษ์ใจทารุณ ขออัญเชิญพระนารายณ์ลงไปปราบ โดยอวตารเป็นโอรสท้าวทศรถ ท้าวทศรถเป็นตัวแทนของร่างกาย ชื่อของท้าวทศรถ มาจากคำภาษาสันสกฤต แปลว่าสิบ และ แปลว่ารถม้า เป็นสัญลักษณ์ของประสาทสัมผัสทั้ง10 เปรียบเสมือนรถม้าที่นำทางร่างกายตลอดการเดินทางของชีวิต พระนางไกยเกษี หนึ่งในมเหสีของท้าวทศรถ และเป็นพระมารดาของพระพศ เมื่อท้าวทศรถจะตั้งพระรามเป็นพยุพราช นางไกยเกสี ฟังคำยุยงจากนางค่อมกุดจี ให้ขอพรให้พระพศครองราชย์ก่อน และขอให้เนรเทศพระรามออกเดินป่า นางไกยเกสี ซึ่งเทเวศดลจิตให้อิจฉา จึงเข้าเฝ้าท้าวทศรถและทวงสัญญาที่เคยประทานไว้ ท้าวทศรถเสียพระทัยมาก แต่ไม่อยากผิดคำสัญญาที่เคยให้ไว้ จึงยอมให้พระพศครองราชย์และให้พระรามเดินป่าเป็นเวลา 14 ปี พระนางไกยเกสีเป็นตัวแทนของอิทธิพลด้านลบของการยึดติดและความปรารถนาในมนุษย์ การกระทำของเธอในเรื่องรามเกียรติ์สะท้อนให้เห็นถึงผลที่ตามมาจากการยอมจำนนต่อความปรารถนาที่เห็นแก่ตัว ชื่อกายเกสี มาจากคำภาษาสันสกฤตว่า ซึ่งแปลว่าภูมิภาค และไอ แปลว่าเป็นของ บ่งบอกว่าเธอมีความเกี่ยวข้องกับการยึดติดทางวัตถุ และการครอบครองของร่างกาย ซึ่งอาจนำไปสู่ความวุ่นวายและความขัดแย้ง และนำไปสู่การตัดสินใจหรือทางเลือกในชีวิตที่ผิดพลาด นางกุดจี เป็นคนใช้หลังค่อม ข้ารับใช้ของพระนางไกยเกสี ซึ่งบงการพระนางด้วยเจตนาร้าย เมื่อพระรามยังวัยเยาว์ได้ยิงกระสุนเล่นใส่หลังค่อมของนางกุดจี ทำให้นางอับอายและคิดพยาบาท ครั้นท้าวทศรถจะอภิเษกพระรามครองกรุงอยุธยา นางกุดจีซึ่งผูกพยาบาทพระรามก็ยุยงนางไกยเกสี ให้ขอพรท้าวทศรถให้พระพศครองราชย์ก่อน และให้พระรามไปอยู่ป่าเป็นเวลา 14 ปี พระรามได้ผนวชและเดินป่าตามบัญชาของท้าวทศรถ โดยมีพระลักษณ์และนางสีดาตามเสด็จ นางค่อมกุดจีเป็นสัญลักษณ์ของความคิดเชิงลบและอิทธิพลที่สามารถเกิดขึ้นภายในจิตใจของมนุษย์ ชื่อของนางกุดจี ได้มาจากคำภาษาสันสกฤตว่า ซึ่งหมายถึงผู้ปั่นป่วนหรือผู้ก่อกวน สิ่งนี้บ่งบอกถึงบทบาทของเธอในการก่อให้เกิดความไม่สงบ และการหว่านเมล็ดแห่งความไม่ลงรอยกันภายในจิตใจ ซึ่งนำไปสู่การกระทำและการตัดสินใจที่เป็นอันตราย ทศกัณฐ์ซึ่งเป็นศัตรูหลักของพระราม ทศกัณฐ์เดิมเป็นยักษ์ชื่อนนทกกลับชาติมาเกิด ซึ่งนนทกมีหน้าที่ล้างเท้าให้กับเทวดาทั้งหลาย เทวดาเหล่านั้นก็มักจะลูบหัวนนทก จนนนทกหัวล้าน นนทกจึงเกิดความแค้น เลยไปขอนิ้วเพชรจากพระอิศวร แล้วทำร้ายพวกเทวดาที่มาลูบหัวตน นนทกได้เข่นฆ่าเหล่าเทวดาตายนับไม่ถ้วน ทำให้พระอิศวรสั่งให้พระนารายณ์ให้มาช่วยปราบนนทก พระนารายณ์จัดการกับนนทกโดยการจำแลงองค์เป็นนางเทพอัปสร ดักอยู่ตรงทางที่นนทกเดินผ่านเป็นประจำ ฝ่ายยักษ์นนทกเมื่อได้เห็นนางจำแลงจึงเกิดความหลงและเข้าเกี้ยวพาราสี นางจำแลงแสร้งทำยินดี โดยยื่นข้อเสนอว่าให้นนทกร่ายรำตามนางทุกท่า แล้วจะยินดีผูกมิตรด้วย และแล้วยักษ์นนทกก็ทำตาม โดยหารู้ไม่ว่านั่นเป็นเล่ห์กล จนกระทั่งถึงท่านาคาม้วนหาง นิ้วเพชรของนนทกชี้ไปที่ขาของตัวเอง ขานนทกก็หักลงในทันใด นนทกล้มลง ทันใดนั้น นางแปลงกลายเป็นพระนารายณ์เหยียบอกนนทกไว้ ก่อนตายนนทกอ้างว่าพระนารายณ์มีหลายมือตนสู้ไม่ได้ พระนารายณ์จึงให้คำสัตย์ว่าให้นนทกไปเกิดใหม่ มี10เศียร10พักตร์20กร เหาะเหินเดินอากาศได้ มีอาวุธนานาชนิดครบทุกมือ ส่วนพระนารายณ์จะไปเกิดเป็นมนุษย์มี2มือ และตามไปฆ่านนทกให้ได้ ทศกัณฐ์เป็นสัญลักษณ์ของแนวโน้มเชิงลบและความชั่วร้ายที่มีอยู่ในมนุษย์ เขาเป็นตัวแทนของอัตตา ตัณหา และความเย่อหยิ่ง นอกจากนี้เขายังเป็นตัวแทนของประสาทสัมผัสทั้ง5และแนวโน้มทั้ง5ของประสาทสัมผัส ซึ่งเป็นตัวแทนโดยหัวทั้ง10ที่สร้างภาพลวงตาและแยกจิตวิญญาณหรือ The Soul ออกจากหัวใจ ชื่อของทศกัณฐ์มาจากคำภาษาอังกฤษ รา แปลว่าเสียงของดวงอาทิตย์ และวนา แปลว่าป่า สิ่งนี้ชี้ให้เห็นในเชิงเปรียบเทียบว่า ทศกัณฐ์ติดอยู่ในป่าแห่งอวิชชา ไม่สามารถรับรู้ถึงแสงศักดิ์สิทธิ์ภายในตน พิเภก น้องชายของทศกัณฐ์ ซึ่งท้ายที่สุดก็ไปเข้าร่วมฝ่ายพระราม พิเภกคือเทพบุตรเวสสุยาน จุติลงมาเกิดเพื่อช่วยพระรามปราบทศกัณฐ์ พิเภกเป็นยักษ์มีกายสีเขียว เป็นน้องของทศกัณฐ์ มีความรู้ทางโหราศาสตร์อย่างยอดเยี่ยม สามารถทำนายเหตุการณ์ล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ เมื่อทศกัณฐ์ลักพานางสีดามา พิเภกได้ทูลตักเตือน และแนะนำให้ส่งนางสีดาคืนไป ทำให้ทศกัณฐ์โกรธ จนขับไล่พิเภกไปจากเมือง พิเภกจึงไปสวามิภักดิ์กับพระราม ให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ จนกระทั่งพระรามชนะสงคราม หลังจากเสร็จศึกแล้ว พระรามได้สถาปนาให้พิเภกเป็นกษัตริย์ ครองกรุงลงกา มีพระนามว่าท้าวทศคีรีวงศ์ พิเภกเป็นตัวแทนถึงสติปัญญาและภูมิปัญญาที่นำทางมนุษย์ไปสู่ความชอบธรรม ชื่อของเขามาจากคำภาษาสันสกฤต ซึ่งหมายถึงผู้มีความรู้กว้างขวาง พิเภกแสดงถึงพลังแห่งการหยั่งรู้ และความสามารถในการตัดสินใจอย่างชาญฉลาด ทำให้ร่างกายสามารถสอดคล้องกับคุณค่าที่สูงกว่าได้ สุครีพ เป็นพญาวานรที่เป็นหนึ่งในทหารเอกของพระราม ในเรื่องรามเกียรติ์มีผิวกายสีแดง เช่นเดียวกับพระอาทิตย์ผู้เป็นบิดา มารดาคือนางกาลอัจนา ครั้นเมื่อพระอาทิตย์คิดจะให้กำเนิดบุตรเพื่อเป็นกำลังสำคัญลงไปช่วยพระรามปราบทศกัณฐ์ จึงให้กำเนิดบุตรชื่อสุครีพ เขาเป็นสัญลักษณ์ของความมีชีวิตชีวาและความกระตือรือร้นภายในมนุษย์ ชื่อของเขามาจากคำสันสกฤต ซู แปลว่าดี และกรีวา แปลว่าคอ สุครีพแปลว่าผู้มีคองาม หมายถึงพลังงานที่ไหลผ่านร่างกาย เพิ่มขีดความสามารถให้กับการกระทำ และรักษาสภาพร่างกายและจิตใจที่มีชีวิตชีวาให้กับคุณ สดายุ พญานกที่ฉลาดและมีเกียรติ เป็นนกยักษ์ที่มีฤทธิ์มาก อาศัยอยู่ในวิมาน เป็นน้องชายของนกสัมพาที และเป็นสหายกับท้าวทศรถ วันหนึ่งนกสดายุคิดจะไปเยี่ยมพระราม พระลักษมณ์ และนางสีดาที่กรุงอยุธยา ระหว่างทางได้พบกับทศกัณฐ์ลักพานางสีดามาจึงเข้าช่วยเหลือ สดายุทำลายพลทหารและรถของทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์สู้กับนกสดายุจนหมดอาวุธ นกสดายุเยาะเย้ยว่าทศกัณฐ์สู้ตนไม่ได้ ตนไม่เกรงกลัวผู้ใด นอกจากพระนารายณ์และแหวนของพระอิศวรที่นางสีดาสวมอยู่ ทศกัณฐ์ได้ยินดังนั้น ก็ถอดแหวนจากนิ้วนางสีดากว้างใส่นกสดายุจนปีกหักตกลงบนพื้น สดายุเป็นตัวแทนของมโนธรรม หรือเข็มทิศทางศีลธรรมภายในมนุษย์ เขาเป็นตัวแทนของเสียงแห่งความชอบธรรมของคำแนะนำภายใน ซึ่งช่วยในการตัดสินใจเลือกอย่างมีจริยธรรม ชื่อสดายุมาจากคำภาษาสันสกฤต ซึ่งหมายถึงผู้ที่มีขนด้าน มันเป็นสัญลักษณ์ของธรรมชาติของมโนธรรมที่ไร้มลทิน นางสัมมนักขา เป็นนางยักขินีน้องสาวของทศกัณฐ์ นางสัมมนักขาเป็นชายาของชิวหา และเป็นมารดาของกุมภกาฬ นางสัมมนักขาเป็นต้นเหตุของสงคราม ทำให้พระรามยกทัพไปกรุงลงกา เมื่อทศกัณฐ์สังหารชิวหาเพราะความเข้าใจผิด นางสัมมนักขาก็ใคร่จะหาคู่ใหม่ จึงลาทศกัณฐ์ออกเที่ยวป่า โดยอ้างว่าจะไปตามหากุมภกาฬ นางสัมมนักขาเดินทางจนถึงอาสมของพระราม เห็นพระรามมีรูปงาม ก็หลงรัก จึงดักรอพบพระรามจนสว่าง เมื่อพระรามเสด็จมาสรงน้ำ นางก็แปลงเป็นสาวงามเข้าถวายตัว พระรามไม่ยินดีรับนางเป็นบาทบริจาริกา นางพยายามลบเล้า พระรามจึงบริภาษนางว่าเป็นหญิงแพทย์สยา ถึงกระนั้นนางสัมมนักขายังคงวิ่งตามพระรามไปจนถึงอาสม นางสัมมนักขาเห็นนางสีดางดงาม ก็เข้าใจว่าเป็นเพราะนางสีดาทำให้พระรามไม่สนใจตน จึงเข้าทำร้ายนางสีดา พระรามเห็นก็เข้าขวาง พระลักษณ์ได้ยินเสียงนางสีดาร้องก็ออกมาช่วยพระรามจับนางสัมมนักขา พระลักษณ์ตัดมือ เท้า จมูก และหูของนางเป็นการลงโทษ นางสัมมนักขาหนีไปกรุงลงกาเพื่อเฝ้าทศกัณฐ์ นางเล่าว่านางพบนางงามในป่า ซึ่งงามกว่าพระอุมา พระสุรัสวดี พระลักษมี จะนำมาถวายทศกัณฐ์ แต่พระรามพระลักษณ์ตามมาทัน จึงทำร้ายนาง ทศกัณฐ์อยากได้นางงามนั้นมาเป็นมเหสี ส่วนนางสัมมนักขาก็หวังว่าเมื่อทศกัณฐ์ได้นางสีดาแล้ว ตนจะได้พระรามและพระลักษณ์เป็นสวามี นางสัมมนักขาเป็นตัวแทนของความปรารถนา สิ่งล่อใจ และประสาทสัมผัสที่ไม่สามารถควบคุมได้ เธอเป็นสัญลักษณ์ของอวัยวะรับความรู้สึกที่มีแนวโน้มที่จะทำให้ร่างกายหลงทาง ชื่อของนางสัมมนักขา มาจากคำภาษาสันสกฤต โชปา แปลว่าคม และนักขา แปลว่าเล็บ แสดงถึงธรรมชาติอันเฉียบคมและเย้ายวนใจของความปรารถนาทางราคะ ที่สามารถทำร้ายร่างกายและเบี่ยงเบนไปจากวิถีอันชอบธรรม กุมภกรรณ น้องชายของทศกัณฐ์ มีกายสีเขียว มีอาวุธร้ายประจำกายคือหอกโมกขศักดิ์ที่ฝากไว้กับพระพรหม เหตุที่ชื่อกุมภกรรณหรือหูหม้อ ก็เพราะมีร่างกายใหญ่โตมาก สามารถเอาหม้อใส่ใบหูได้ กุมภกรรณได้เคยขอพรพระพรหมให้ตนเองมีสภาพคล้ายพระวิษณุ คือนอนหลับอยู่เป็นเวลานานจึงตื่นขึ้นเพียงวันเดียว และหยั่งรู้ความเป็นไปของโลกในการนอนหลับนั้น กุมภกรรณจึงเป็นตัวแทนถึงความเกียจคร้าน อวิชชา และการปล่อยตัวมากเกินไป เขาเป็นสัญลักษณ์ของผลกระทบด้านลบของการปล่อยตัวมากเกินไปต่อร่างกายมนุษย์ ซึ่งนำไปสู่สภาวะความเฉื่อยและการหลับไหลทางจิตวิญญาณ ชื่อกุมภกรรณ มาจากคำภาษาสันสกฤต คำว่าแปลว่าหม้อ และคานาแปลว่าหู ในที่นี้บ่งบอกถึงสภาวะของการเป็นคนหูหนวกต่อความจริงอันสูงส่ง เนื่องจากการหมกมุ่นอยู่กับความสุขทางโลก ชมพูพาน ในมหากาพย์รามายณะเป็นราชาหมีผู้ชาญฉลาด รวบรวมภูมิปัญญาและประสบการณ์ ส่วนชมพูพานที่เป็นตัวละครในบทละครเรื่องรามเกียรติ์เป็นวานรมีฤทธิ์ พระอิศวรทรงชุบจากเหงื่อไคล มีความรู้เรื่องยาต่างๆ เมื่อเสร็จศึกกรุงลงกาแล้ว พระรามตั้งให้เป็นเจ้าเมืองปางตาล ขณะที่ชมพูพานอยู่ที่เขาไกรลาส เขาเคยเป็นผู้รับผิดชอบห้องเครื่องยาของพระอิศวร พระอิศวรใช้ให้ชมพูพานสำรวจสรรพยาในทวีปทั้งสี่ จนเป็นผู้รอบรู้สรรพคุณยาต่างๆ เขาเป็นตัวแทนของความรู้และความเข้าใจที่สะสมตามอายุและประสบการณ์ชีวิต ชื่อของชมพูพาน มาจากคำภาษาสันสกฤต ชัมพูแปลว่าเบอร์รี่ และวานแปลว่าป่า บ่งบอกถึงภูมิปัญญาที่หยั่งรากลึกที่หล่อเลี้ยงและค้ำจุนร่างกาย เช่นเดียวที่ลูกเบอร์รี่เป็นอาหารในป่า การเปรียบเทียบลักษณะระหว่างตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์หรือรามายณะกับร่างกายมนุษย์ ทำให้เกิดความเข้าใจเชิงเปรียบเทียบเกี่ยวกับแง่มุมต่างๆของการดำรงอยู่ของมนุษย์ สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างคุณธรรม ความชั่วร้าย คุณลักษณะทางกายภาพ และคุณสมบัติทางจิตวิทยาภายในร่างกายมนุษย์ โดยเน้นถึงความสำคัญของความสมดุล การตระหนักรู้ในตนเอง และการแสวงหาความชอบธรรม ในการดำเนินชีวิตที่สมบูรณ์และกลมกลืน
คนที่ไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆ จากช่อง Awaken Alchemist อย่าลืมกด subscribe เอาไว้นะคะ วันเสาร์เวลา 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม เรามาเจอกันหน้า YouTube Live นอกจากนี้นะคะ ตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไป เราก็มีปฏิทินกิจกรรมแบบเจอตู้ไม่ว่าจะเป็น Healing in the Park หรือว่าจะเป็น One Day Spiritual Retreat ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถดูรายละเอียดปฏิทินกิจกรรมได้ทางหน้า www.awakenalchemist.com ได้เลยค่ะ